Salamander, we took a flight at midnight and now
ส่วน เว้า ส่วนโค้งอย่างเก๋เลยนะคะสำหรับโครงการสร้างตึกระฟ้าใหม่ค่ะที่มีชื่อว่า Premier Tower ในกรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยกลุ่มสถาปนิกของบริษัทเอเลเบิร์กเฟรเซอร์ค่ะได้ออกมาเปิดเผยที่มาสำคัญในการออกแบบตึกนี้ว่ามาจากงานศิลป์นะคะมากกว่างานด้านวิทยาศาสตร์ เพราะว่ารูปทรงที่เห็นนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากมิวสิกวิดีโอเพลง Ghost ของนักร้องสาว Beyoncé ที่ออกมาในปี 2013 ค่ะ โดยเฉพาะฉากนะคะที่เธอคลุมตัวเองด้วยผ้าตั้งแต่หัวจรดเท้าและเหยียดแขนขึ้นสูงนะคะเผยให้เห็นความงามของเรือนร่างของเธอ ซึ่งตัวตึกนี้นะคะก็จะมีรูปทรงที่คล้ายกันค่ะความสูงกว่า 200 เมตรนะคะมีทั้งหมด 78 ชั้นด้วยกันวางแผนว่าจะเปิดแบ่งนะคะเป็นทั้งโรงแรมที่อยู่อาศัยแล้วก็ร้านค้าค่ะ ก่อนหน้านี้เคยมีตึกบางแห่งเช่นกันนะคะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเสียงเพลงค่ะไม่ว่าจะเป็นตึก Schmidt Music Building นะคะในรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาตึกนี้เขาตกแต่งด้วยแผ่นสกอร์เพลงขนาดใหญ่โดดเด่นทีเดียวค่ะ หรือว่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะอย่างซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ของออสเตรเลียก็ออกแบบให้มีรูปทรงคล้ายเครื่องดนตรีมีส่วนที่โค้งสูงต่ำอย่างเห็นได้ชัดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตึก Dancing House ค่ะในกรุงปรากของเช็กที่อุทิศให้กับนักเต้นเพลงสวิงชื่อดังก้องโลกนะคะหรือว่าอีกที่หนึ่งค่ะที่นี่เก๋มากเลยนะคะ Dresden Musical Wall ที่เยอรมนีค่ะงานนี้เนี่ยตึกมาเป็นเครื่องดนตรีเลยนะคุณผู้ชมว่ากันว่าเวลาที่ฝนตกแล้วน้ำไหลผ่านท่อเหล่านี้ก็จะส่งเสียงเป็นเพลงได้ด้วยค่ะ ยอห์น วอล์ฟกังนะคะคีตกวีชื่อดังแห่งศตวรรษที่ 18 ก็เคยเปรียบเปรยความสัมพันธ์ของงานสถาปัตยกรรมแล้วก็ดนตรี คือเขาเปรียบเทียบว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือดนตรีในรูปแบบของของแข็งนะคุณ ขณะที่ดนตรีก็เป็นงานสถาปัตยกรรมในรูปแบบของของเหลวไป